จัสมิน จัสมินเอาผ้าปิดหัวลูก พีกาปู ไหนเอาผ้าปิดหัวก่อนเร็ว เอาผ้าปิดหัวเอาผ้าปิดหัวไว้เอาปิดไว้ปิดไว้ เออจัสมินพีกาปู เอาผ้าปิดหัวเนาะเอาผ้าปิดหัว โอ้เอาผ้าปิดหัวก่อน เอาผ้าปิดหัวก่อนอันไหนอยู่ไหนอยู่ไหน จัสมินอยู่ไหน จัสมินอยู่ไหนเออพีกาปู อ่ะปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ เออปีกาบู เอาผ้าปิดแม่หาไม่เจอเลยจัสมินอยู่ไหนอ่ะ จัสมินอยู่ไหน จัสมิน จัสมิน อ่ะปิดหัวไว้ปิดหัวไว้ก่อนเอาผ้าปิดหัวไว้ก่อนเอาผ้าปิดหัวไว้ เออจัสมินอยู่ไหน จัสมินอยู่ไหนปีกาบู ปีกาบู อันไหนเอาผ้าปิดหัวไว้ เร็ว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 เอาผ้าปิดหัวไว้ก่อนเอาผ้าปิดหัวไว้ก่อนเร็ว เอาผ้าปิดหัวไว้เอาผ้าปิดหัวไว้ก่อน ไหนเอาผ้าปิดหัวไว้ เออจัสมินอยู่ไหน จัสมินอยู่ไหน จัสมิน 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 ยิ้มหวานกันเร็ว จัสมินเร็ว หนูเก่งไหมคะถามสิถามคุณยายหนูเก่งไหมคะ หนูเก่งไหมคะเก่งไหม เออเหนื่อยแล้ว